เป็นมนุษย์ เป็นได้ เพราะ
ฝึกให้ตัวเองรู้ธรรมชาติ ว่าอะไรอะไรก็ผ่านไปเสมอ หมายความว่า เวลามีความสุข ก็ให้รู้ว่า เดี๋ยวความสุขมันก็ผ่านไป เวลามีความทุกข์ ก็ขอให้รู้ว่า เดี๋ยวความทุกข์มันก็ผ่านไป เวลามีสถานการณ์แย่ๆเกิดขึ้น ก็ให้รู้ทันว่า เรื่องราวเหล่านี้ มันไม่ได้อยู่กับเราจนวันตาย วรธรรมคติ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบแห่งกรุงรัตนโกสินทร์
ก็สมหมายที่เกิดมา อย่าเชื่อเนย